วันนี้ก็ทำกับข้าวกินเองนะครับผม ต้มปลานิลนะครับผม ปลานิลที่ไปตกมาได้นี่แหละ ต้มเลยร้อนๆ เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ยังไม่เสร็จหรอกเหลือขั้นตอนสุดท้ายครับผมคือผักชีต้นหอม นะครับ หามาก็ทำกินเองครับผม อยากได้รสชาติอะไรก็ทำเอาเลยครับผม อร่อยชัวร์ โอเคเรามาทำขั้นตอนสุดท้ายกันเลย โอเค ชัวร์ โอเคครับผมคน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  ก็ประมาณนี้ครับผม เสร็จเรียบร้อย